เนื่องจากว่าเดิมโรงเรียนราชวินิตนนทบุรีนะครับก็เดิมก็คือโรงเรียนสตรีนนทบุรีบางใหญ่ นนทกิจพิสารนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่
อ๋อครับ
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ ก็ ในส่วนของการเปลี่ยนชื่อใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ สืบเนื่องจากว่าเดิมชื่อโรงเรียนสตรีนนทบุรีบางใหญ่ ซึ่งชื่อนี้นะครับก็ไปตรงกันแล้วก็พ้องกันกับโรงเรียนสตรีนนทบุรีซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนวิบูลย์สงครามอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับทำให้มีผู้ปกครองจำนวนมากเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นโรงเรียนเดียวกันเพราะว่าชื่อคล้ายกันมากนะครับ
อ๋อครับ
เสร็จแล้ว ผู้ปกครองบางส่วนก็จะสับสนว่าเอ๊ะโรงเรียนสตรีนนทบุรีบางใหญ่เนี่ย จัดการศึกษาเนี่ยผู้ชายเข้ามาเรียนได้หรือไม่
อ๋อ
เพราะว่าชื่อสตรีนนท์
อ๋อเป็นสตรีนะครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโรงเรียน สตรีนนทบุรีบางใหญ่เนี่ยเป็นโรงเรียนประเภทสหศึกษาครับซึ่งรับนักเรียนทั้งชายและหญิงนะครับแต่ว่า พอขึ้นชื่อว่าสตรีนำหน้าเนี่ยก็ทำให้เกิดความสับสนประกอบกับนักเรียนชายที่เรียนที่โรงเรียนแห่งนี้บางคนก็รู้สึกว่า เหมือนกับว่าเป็นผู้ชายแล้วมาเรียนอยู่ในโรงเรียนสตรีก็เลยคณะกรรมการสถานศึกษา
อ๋อครับ
ประธานสมาคม
ครับ
ผู้ปกครองก็มีการดำริและก็หารือร่วมกันนะครับเลยก็เข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษานะครับโดยมีท่านวิวัฒน์บุญเกษมนะครับประธานคณะกรรมการสถานศึกษาแล้วก็ท่านวสุผันเงินนะครับนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนนะครับก็หารือกันแล้วก็มีมติว่าเราน่าจะ หาชื่อ ที่เป็นมาตรฐานเทียบเท่ากับโรงเรียนมาตรฐานใหญ่ๆดังๆในนนทบุรีนะครับเพื่อส่วนหนึ่งก็เป็นการทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับอย่างมากยิ่งขึ้น ตอนนี้โรงเรียนราชวินิตนนทบุรีของเรานะครับก็ แรกตั้งครั้งแรกนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2520 ครับ
อ๋อครับ
ณขณะนี้ก็ 35 ปี
โอ้
แรกสุดเลยชื่อโรงเรียนนนทกิจประชาอุปถัมภ์ครับ
โอ้ครับ
แล้วก็เมื่อปี 2547 นะครับมีการเปลี่ยนชื่อเป็นสตรีนนทบุรีบางใหญ่และพอมาในปี 2554 นะครับที่ ก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆในการเปลี่ยนชื่อโรงเรียนนะครับมีการทำประชาพิจารณ์ ของบุคลากรทุกฝ่ายคนในชุมชนนะครับซึ่งก็มีความเห็นร่วมกันนะครับว่าสมควรที่จะขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนะครับขอนามพระราชทานของพระเจ้าอยู่หัวนะครับโดยใช้ชื่อโรงเรียนราชวินิตนนทบุรีนะครับซึ่งมีโรงเรียน อยู่ในเครือข่ายทั้งสิ้นเนี่ยปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้นะครับเป็นโรงเรียนที่8แล้วครับเพิ่งเปลี่ยนได้เมื่อประมาณสัก
ครับ
3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับ
โอ้ ยกชกเลยนะครับอ๋อเปิดเทอมนี้แล้วก็นักเรียนเพิ่มขึ้นเยอะเลยเหรอครับ
ครับ ครับเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
จากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ครับ
จาก730กว่าคนตอนนี้เกือบ800คนแล้วครับนโยบายเราเน้นนะครับเน้นมากๆคือเน้นเด็กเป็นสำคัญนะครับเราจะทำกิจกรรมหรือดำเนินการทุกอย่างการใช้งบประมาณหรือแผนงานโครงการต่างๆมุ่งลงสู่ที่ตัวนักเรียนนะครับแล้วเราจะพยายามยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนแห่งนี้นะครับให้เท่ามาตรฐาน โรงเรียนดังๆในนนทบุรีนะครับซึ่งล้วนแต่เป็นชื่อเสียงดังๆเช่นเทพศิรินทร์นนทบุรี สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี บดินทร์เดชา เบญจมะต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็จะพยายามทำราชวินิตนนทบุรีอย่างนี้นะครับให้ได้รับการยอมรับ ของเราประสบปัญหาวิกฤตขนาดหนักนะครับเนื่องจากพื้นที่ของอำเภอบางใหญ่ซึ่งบริเวณที่ตั้งโรงเรียนนั้นเป็นที่ลุ่มนะครับแล้วก็อยู่ริมคลองบางใหญ่ครับริมคลองบางใหญ่แล้วก็มีคลองซอยอยู่ด้านข้างโรงเรียนด้านหลังโรงเรียนก็เป็นทุ่งนะครับทุ่งนาซึ่งสามารถรับน้ำได้
ครับ
ก็สรุปว่าน้ำเนี่ย สามารถเข้ามาได้ทุกทิศทุกทางนะครับรอบโรงเรียนนะครับทำให้น้ำในโรงเรียนของเราเนี่ยท่วมขังเร็วนะครับตั้งแต่10 ตุลา 2554นะครับ แล้วก็น้ำก็เริ่มหลากเข้ามานะครับแล้วก็ เพิ่มปริมาณขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจน จุดที่เป็นจุดต่ำสุดของโรงเรียนเนี่ยนะครับน้ำท่วมถึงประมาณสัก2 เมตรครึ่งหน้านั้นโรงเรียนของเรามีความ สิ่งแวดล้อมที่สวยสดงดงามนะครับเราประกวดโรงเรียนรับรางวัลพระราชทาน ได้รางวัลชมเชยอันดับหนึ่งนะครับได้รอง
เอาลองอันดับหนึ่งเลยนะครับ
ครับผม เสร็จแล้ว เมื่อน้ำท่วมก็ สภาพแวดล้อมต่างๆต้นไม้ใหญ่ๆนับร้อยต้นนะครับได้ล้มตายไป
ครับ
ทางโรงเรียนก็เร่งนะครับหลังจากน้ำลด น้ำท่วมขังอยู่ได้สัก2 เดือนครึ่งครับ2 เดือนครึ่งเนี่ยเมื่อประมาณสักธันวาคม
อืมโอ้นาน
ก็น้ำก็เริ่มลดลงนะครับโดย โรงเรียนได้กู้น้ำได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการกู้น้ำจากโรงเรียนวัดเขมาภิรตารามนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
โดยท่านผู้อำนวยการจารึกศรีเลิศนะครับ
ครับ
นำคณะทีมงานบุคลากรของโรงเรียนวัดเขมานะครับมาช่วย อนุเคราะห์โรงเรียนนะครับนำเครื่องสูบน้ำ
ครับ
มาช่วยสูบน้ำประกอบกับได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลบางใหญ่นะครับโดยท่านนายกประเสริฐวัดผลัด
อืม ครับ
นะครับก็ได้ ส่ง อุปกรณ์ต่างๆกระสอบทรายต่างๆเข้ามาช่วยป้องน้ำแล้วก็สูบน้ำออกได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางใหญ่นะครับท่าน แสวงรอดยูน
ครับครับ
นะครับท่านก็อนุเคราะห์เครื่องสูบน้ำมาช่วยอีกครับ โรงเรียนของเรานะครับเป็นโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็การช่วยเหลือจากองค์กรภาคเอกชนเนี่ยหลายๆส่วนนะครับ ที่ต้องขอขอบคุณในเบื้องต้นเลยคือต้องขอขอบคุณท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ครับ
คุณนายภูเนี่ยนะครับ
ครับภรรยาท่านผู้ว่านะครับ
ใช่คุณนาย
ครับ
ครับคุณนายอัคนาครับผม
ครับ
ท่านได้ประสานงาน กับสภากาชาดไทยนะครับจัดสรรงบประมาณลงมาช่วยเราพัฒนาฟื้นฟูไปจำนวนเงินถึง1 ล้านบาทโรงเรียนของเราตอนนี้นะครับที่เด่นๆ โรงเรียนเราเนี่ยนะครับ ร่วมมือกับทางมูลนิธิสยามกัมมาจลนะครับซึ่งเป็นมูลนิธิในพระบรม ราชานุเคราะห์ด้วยนะครับ
ครับครับ
จัด ส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงครับ
อ๋อครับ
ครับเราจะจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างในเรื่องของ การน้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวนะครับมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตนะครับในการอบรมสั่งสอนนักเรียนนะครับให้อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างมีเหตุมีผลแล้วก็สามารถมีภูมิคุ้มกันนะครับไม่ให้ตกไปในอบายมุขต่างๆเหล่านี้นะครับเราจัดให้มีการส่งเสริมอาชีพนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงหลายๆอย่างนะครับที่สำคัญ คือเรามีการทำนานะครับมีการทำนาครับ
อ๋อครับมีทำนาเหรอครับ
ครับนาที่เราทำเนี่ยนะครับเป็นนาปลอดสารพิษแล้วก็ข้าวพันธุ์ข้าวที่ใช้เนี่ยนะครับเป็นพันธุ์ข้าวพิเศษครับคือมีลักษณะเม็ดสีดำนะครับชื่อว่าพันธุ์ข้าวหอมนิลครับ
ครับ ครับ อ๋อ พันธุ์ข้าวหอมดินนะครับมีคำพิเศษอย่างไรบ้างครับ
พันธุ์นะครับเป็นพันธุ์ ก็เป็นพันธุ์ข้าวหอมนิลนี่เป็นข้าวที่มีพูดง่ายว่ามีวิตามินสูงครับมีวิตามินสูงแล้วก็
อ๋อครับ
ปลูกน้อยพื้นที่ที่จะปลูกได้นะครับนี่เราใช้ การปลูกข้าวที่ถูกกรรมวิธีครับแล้วก็โดยให้นักเรียนเนี่ยมีบทบาทมีส่วนร่วมในการดำเนินการทุกขั้นตอนครับตั้งแต่เตรียมดินตั้งแต่เตรียมพันธุ์กล้าต้นกล้าการหว่านการทำแปลงนานะครับจนตลอดจนการดูแลให้ต้น
อ๋อ อืม
ข้าวเจริญงอกงามถึงขั้นเก็บเกี่ยวแล้วก็นำมาสีแล้วก็ จำหน่ายแปรรูปด้วยครับ
อ๋อครับนี่คือ นาข้าวของโรงที่โรงเรียนทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นนาข้าว หอมนิล
ครับ
มีเนื้อที่ประมาณ5ไร่ครับ5 ไร่ที่เราปลูกข้าวปลอดสารพิษนะครับก็ด้านหลังก็จะเป็นบ้านพักครูของโรงเรียนนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ทางโรงเรียน
เอาละครับ
ใช้ในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็เป็นที่แสดงผลงานทางนิทรรศการของเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ครับนาข้าวที่ปลูกนี่นานมานานเท่าไหร่แล้วครับ
เราปลูก ปีหนึ่งก็ประมาณสองครั้งนะครับ2ครั้งซึ่งก็ปลูกมาหลายปีต่อเนื่องกันครับ
ครับที่นี่นานเท่าไหร่ครับตอนนี้
อะไรนะครับ
อีกนานถึงจะเกี่ยวได้ไหมครับเนี่ย
ตอนนี้เพิ่งหว่านไปได้ประมาณสัก เกือบเดือนครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้ก็กำลังแตกใบเขียวอยู่นะครับคงใช้เวลาอีกประมาณสัก2 เดือนนะครับ
ได้ข้าวสักเท่าไหร่นะประมาณการ
ข้าวปีในการปลูกแต่ละครั้งนี่
ครับ
ประมาณเกือบ10เกวียนนะครับ
เกือบ10 เกวียนนะครับแล้วเอาไปทำอะไรครับพอปลูกได้มาเนี่ย
ก็เราก็นำไปแปรรูปครับแล้วก็นำไปบรรจุถุง หลังจากสีแล้วก็บรรจุถุงแล้วก็จำหน่ายในโครงการของโรงเรียนนะครับเป็นโครงการยุววานิชครับ
ครับทำมาหลายปีแล้วประเมินผลดูแล้วมัน ได้ผลที่น่าพอใจยังไงบ้างครับ
ตรงนี้ก็คือ ที่ได้ผลอย่างชัดๆก็คือว่านักเรียนเกิดการเรียนรู้นะครับเกิดการเรียนรู้ในเรื่องของการทำการเกษตรโดยเฉพาะการทำนานะครับแล้วก็ได้ ฝึกทักษะลงมือปฏิบัติจริงได้ขั้นตอนนักเรียนก็จะมีทักษะในเรื่องของการประกอบอาชีพ ครับก็ถือว่าเราจะเป็นต้นแบบของการทำการเกษตรกรรมที่ถูกรูปแบบแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของ ให้ ลดภาวะโลกร้อนนะครับในเรื่องของการไม่ใช้สารเคมีต่างๆนะครับเราก็จะดูแลโดยวิธีธรรมชาติโดยใช้ระบบชีววิถีนะครับมีใช้การผสมทำปุ๋ยหมัก
อืม
ที่ได้รับการอนุเคราะห์จากการไฟฟ้ามาสอนให้เราทำ
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็น้ำหมักชีวภาพที่โรงเรียน แห่งนี้นะครับ ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนะครับเรามีการ สอนนักเรียนให้ สามารถแสดงโขนนะครับได้อย่างเก่งนะครับแล้วก็สามารถแสดง
อืมเก่งเลยนะครับ
ครับได้สามารถแสดงงานออกงานต่างๆได้เยอะเลยครับมีทั้งโขนสดโขนลอยน้ำนะครับโขนภาคต่างๆนะครับแล้วก็มีการประยุกต์โขนให้เข้ากับปัจจุบันด้วยนะครับ ในเรื่องของท้องเรื่องต่างๆนะครับโดยนำเอา รูปแบบของโขนจากวรรณคดีรามเกียรติ์นะเรามาประยุกต์ให้สอดคล้องกับความเป็นปัจจุบันด้วยครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
ครับ
ก็แล้วก็โครงการต่างๆเหล่านี้สอนมานานหรือยังครับ
สอนมานานครับก็ตอนนี้เด็กเราก็มีทักษะในเรื่องของการทำ หัวโขนด้วยนะครับหัวโขนด้วยนะครับคือโรงเรียนเราเน้นนะครับเน้นทั้ง
อ๋อสามหัวโขนแล้วครับ
ส่งเสริมทั้งอาชีพเน้นคุณธรรมจริยธรรมและเน้นวิชาการให้ได้มาตรฐานนะครับยกระดับคุณภาพโอเน็ตปีนี้นะครับเป็นปีแรกครับที่โรงเรียนเรา จัดสอนห้องเรียนพิเศษครับห้องเรียนพิเศษเป็นห้อง intensive นะครับซึ่งในห้องเรียนพิเศษห้องนี้นะครับเราเริ่มจากม.1 โดยเราจะเน้นในวิชา 3 กลุ่มสาระหลักเลยครับคือวิชาภาษาอังกฤษ วิชาคณิตศาสตร์และวิชาวิทยาศาสตร์นะครับตรงนี้ก็ได้รับ การยอมรับจากผู้ปกครองมากครับส่งบุตรหลานให้เข้ามาเรียนในห้องเรียนพิเศษแห่งนี้นะครับซึ่งเราหวังผลว่าห้องเรียนแห่งนี้ห้องเรียนห้องนี้จะเป็นต้นแบบของห้องเรียนอื่นๆต่อไปใน ปีการศึกษาต่อๆไปตั้งเป้าไว้ที่30คนนะครับตอนนี้ต้องขยายไปถึง35คนแต่ว่าตอนนี้มีนักเรียนสมัครเข้ามาเรียนในห้องเรียนพิเศษแห่งนี้32คนครับก็ในส่วนของห้องนี้นะครับเราจะใช้จัดบรรยากาศของห้องเรียนเนี่ยให้เหมาะสมกับการเรียนรู้นะครับมีการ ปรับอากาศติด air condition เรียก2เครื่องแล้วก็ มีคอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นข้อมูลเป็นพิเศษสำหรับห้องเรียนในห้องนี้3เครื่องนะที่เราติดตั้งไปแล้วสามารถออนไลน์แล้วก็สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็เราจะส่งเชิญวิทยากรภายนอกที่มีความรู้ความสามารถนะครับมาเพิ่มพูนทักษะทางวิชาการให้กับนักเรียนตลอดจนการนำนักเรียนไปเข้าค่ายวิทยาศาสตร์เข้าค่ายภาษาอังกฤษเข้าค่ายคณิตศาสตร์เพื่อให้ห้องเรียน
อ๋อมีเข้าค่ายด้วยนะครับ
ห้องนี้ให้เด็กที่เรียนในห้องเรียนห้องนี้นะครับได้มีการพัฒนาวิชาการที่เข้มแข็งเทียบเท่าโรงเรียนมาตรฐานดังๆที่ทำห้องพิเศษใน
ครับ
เมืองนะครับ
ครับ
ว่าห้องนี้เป็นห้องที่สอนในความเข้มข้นในทางด้านวิชาการครับ แล้วก็เน้นในความมีคุณภาพทางด้าน อื่นๆ มากมายครับผมตั้งใจอยากจะรู้ทางด้านภาษาอังกฤษครับ และคณิตวิทย์ และด้านวิชาอื่นๆเพื่อ ที่จะเอาไปสอบเข้าในโรงเรียนอื่นๆต่อไปครับ
ครับ
มันจะมีวิชาเสริม ทุกวิชาค่ะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ ข้อมูลการเรียนเพิ่มขึ้นค่ะ มี คอมพิวเตอร์ให้ศึกษาค้นคว้าเยอะค่ะ ต่างในเรื่องการสอนค่ะ ที่นี่จะสอนเข้มข้นกว่าที่หนูเคยเรียนมาค่ะ เอาสอนแบบว่าเอาจริงเอาจังอะค่ะ เพิ่มการสอนการเรียนที่เยอะขึ้นนะคะแต่มีโปรเจคเตอร์มีคอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้นค่ะ
ได้รับความร่วมมืออย่างมากเลยนะครับ
อย่างมากนะครับ
แม้กระทั่งทางในกรุงเทพนะครับคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชนะครับก็ท่านก็เข้ามาส่งเสริมโครงการ กล่องเขียวขจีนะครับก็คือในเรื่องของการส่งเสริมและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโครงการน้ำใสนะครับน้ำใสโครงการ
อืม อ๋อครับ
ปลูกพืชผักสวนครัวหรือทำการเกษตรต่างๆเนี่ยนะครับท่านก็จะส่งเสริมให้โรงเรียนเนี่ยมี มีศักยภาพในด้านนี้นะครับโดยได้ผู้นำที่เข้มแข็งแล้วก็พยายามเห็นความสำคัญของการศึกษาท่านช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกประเสริฐวัดผลัดไม่ว่าจะเป็นท่านแสวงรอดจูไม่ว่าจะเป็นท่านวสุผันเงินไม่ว่าจะเป็นท่านประธานกรรมการศึกษาท่านวิวัฒน์บุญเกษมนะครับแล้วก็ชุมชนวัดต้นเชือกวัดไผ่เหลืองนะครับซึ่งล้วนแต่
คือ ครับ
สนับสนุนโรงเรียนให้ดีและก้าวหน้าขึ้นโดยตลอดครับ ความภูมิใจที่ผมได้มาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับก็ พอมาถึงก็ได้มีการดำเนินการพัฒนาในทั้งสภาพแวดล้อมนะครับทั้งสถานที่การจัดแล้วก็ในเรื่องของวิชาการนะครับ มีทางโรงเรียนได้ดำเนินการทอดผ้าป่าเพื่อ นำมาสร้างมณฑปนะครับท่านพระครูนนทกิจพิสารครับ โดยปั้นรูปเหมือนองค์ท่าน
อ๋อครับ
พระครูนนทกิจพิสารนี่ท่านเป็นหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดต้นเชือกซึ่งท่านเป็นผู้ที่มอบที่ดิน จำนวน 35 ไร่ให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนนะครับ
อืม อ๋อ โอ้ครับ
แล้วครับโรงเรียนแล้วในส่วนอื่นๆโรงเรียนสามารถส่งเข้าประกวดโรงเรียนรับรางวัลพระราชทานในปีการศึกษา 2553 นะครับได้รับรางวัลชมเชยพระราชทานครับเป็นรองชนะเลิศเป็นรองอันดับหนึ่งครับผม สิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าโรงเรียนราชวินิตนนทบุรีแห่งนี้นะครับถึงแม้ว่ายังเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะครับยังไม่ถึงกับขนาดใหญ่พิเศษแต่โรงเรียนเรามีบุคลากรมีครูบาอาจารย์มีวัสดุครุภัณฑ์ต่างๆที่จะใช้ในการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับดังนั้นถ้าผู้ปกครองท่านใดนะครับถ้าเผื่อมีความประสงค์ว่าถ้าเผื่อไม่ต้องไปแข่งแย่งกับโรงเรียนใหญ่ๆดังๆที่เข้าแล้วก็เข้ายากนะครับโรงเรียนของเราพร้อม ที่จะรองรับนักเรียนได้ทุกคนนะครับที่มีความประสงค์จะเข้ามานะครับแล้วโรงเรียนของเราเนี่ย ในขณะนี้เราเป็นเครือข่ายเดียวกับราชวินิตในกรุงเทพแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีมาตรฐานคุณภาพต่างๆเนี่ยที่เทียบเท่ากับโรงเรียนดีๆ
อ๋อเทียบเท่าเลยนะครับอืม
ทุกโรงครับทุกโรงเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ปกครองได้ให้ความไว้วางใจนะครับส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ของเราได้นะครับเราจะดูแลบุตรหลานของท่านผู้ปกครองอย่างดีที่สุดอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับให้เด็กนักเรียนทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนจบไปอย่างมีคุณภาพและอย่างมีความสุขด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ